ไอ้บอมมันเดือด
บอมมือเดินมือเดินไปด่ามันเพื่อนมึง20,000เอา
เฮ้ย
เอาอย่างต่อเนี่ย
คนไหนคะ
ว่าไง
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์ก่อนได้ไหมปวดหัว
ให้ปัง
ครับ
ให้ปัง
เคลียร์การเสร็จก่อนก็ได้ครับ
เออ
ครับ
มึงอยากได้งานไหมล่ะมึงอยากได้งานไหมล่ะ
เอาครับเอาครับ
เอาแล้วอีกแล้ว
ปวดหัวนะกูบอกไว้ก่อน
แล้วเหรอ
บอกไว้ก่อน
มีงานไหนที่ปวดหัวสำหรับเฉินครับ
ข้างๆกูเนี่ย
อะไรอีกอะ
เอาแล้วหนัก
เอางานอะไรดีครับ
บอกอะเปิดเลย
เดี๋ยวไอ้เฉินมึงใส่ชุดเหมือนไอ้ติ๊บเลยวะคำเดียวมึงปลอมตัวมึงปลอมตัว
อ้าวไอสัตว์รู้ขนาดนี้แล้วนี่งั้นกูไม่จำเป็นต้องปลอมแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเคลียร์ปัญหาปวดหัวก่อน
เปลืองลูกกระสุนน่ะทำลูกกระสุนมาคืนกูเถอะ
นะขอบคุณครับ
ว่าไง
เอาไปทีเอาไปที
โทษที
ตัวอยู่ไหนยังไง
พูดเยอะเอาไปทีหนึ่งครับ
ว่าไงเฉิน
ไปฟังเรื่องไหนครับไปฟังเรื่องไหนเรื่องนะผมอยากฟัง
โอ้ยสารแหน่สุด
ๆอยากฟังเรื่องราวแบดบอยของน้า
ไม่ใช่
อยากฟังเรื่องราวแบดบอยของน้า
แบดบอยแบดบอย
เรื่องของปังคงป่ะครับ
เอา
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เอารูปเจ้าแม่กวนอิมลงเอารูปนางขึ้นแทนแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหมันผิดเหรอวะมันผิดเหรอวะที่แบบชอบนักร้องลูกทุ่งอ่ะ
เนี่ยทำไมตอนอยู่ตรงนั้นนายไม่พูดแบบนี้วะเฮ้ย
คือกูก็ต้อง save ความรู้สึกเขาไอ้เหี้ยมึงจะให้กูไปบอกว่าแบบ
นี่แหละเขาเรียกว่าสุภาพบุรุษ
จะให้กูไปบอกว่าแบบเฮ้ยเธอเลิกกันนะ
เขาเรียกว่าเจ้าชู้ถูกแล้ว
เราอยากไปอึ้บคนอื่นบ้าเปล่า
ถูก
ต้องพูดอย่าง
นี่แหละเขาเรียกว่าสุภาพบุรุษ
แต่พี่เฉินพูดนะครับ
ผมไม่ได้พูดครับผมแค่บอกว่าผมไม่อยากจะทำให้เขาเสียใจต่อไปแล้วผมอยากไปทำคนอื่นเสียใจบ้าง
ใช่ขอไปอึ้บคนอื่นแทน
แต่ว่าแต่มึงแป๊บนึงนะมึงได้ยินเสียงอันนี้แพทพูดดิ
ฮัลโหลต่อยไหมครับ
ฮัลโหลต่อยไหมครับ
จิ๊บเข้า
ต่อยไหมครับ
มาดิมึงก็มาต่อยกับกูดิ
สัตว์เสียง boxing ไงสัตว์พูดให้ฟัง
315เหรอ
เสียงกูระมุนไหมระมุนไหม
เสียง boxing ทำไงครับ
อันนี้แพทตามไอ้นี่ดิเอาอะไรเนี่ย
ว้าว
กำลังจะเข้ามา
ล้อลื่นลื่นล้อลื่นลื่น
ไอ้นี่แพทมันถึงไหนแล้วอ่ะมันจะได้คุยให้จบไป
มันอีกไม่ถึง20 คิว
ไอ้เฉินมึงจะไปไอ้นี่ป่ะล่ะจะไปดูผู้หญิงแบบซัดกันมั้ยล่ะตะกี้นัวมาก
ผมดูอีกแล้วผมดูแล้วว่าผู้หญิงเขาจะเวลาเขาแย่งนะจะพูดว่าไง
ไม่เขาไม่ได้แย่งอะไรทั้งนั้นนะ
ขอโทษครับ
รูปหล่อคนนี้คือของฉันคือของฉันคนเดียว
คือแบบว่าเขาพูดประมาณแบบว่าก็แฟนอ่ะไปทำงานกับผู้หญิงคนอื่นพูดเหน็บๆอ่ะแบบ
ผู้ชายคนนี้คือของฉัน
ไอ้ซาดเดี๋ยวรถกู
ผู้ชายคนนี้คือของฉันผู้ชายผมงอกคือของฉัน
ใช่แต่ว่าผู้ชายของเขาไปตามผู้หญิงอีกคนนึงกูก็งง
ปังไม่ใช่นะ
น่าไอ้ปัง
เธออุ้มหน่อย
ไปไกลๆนิดเธออุ้มหน่อยอะไรอีแก่ไปเลยมึงไปเล่นกันที่อื่นเลยไปอีแก่ไปโอ้โหมาอ้อนกันเป็นเด็กเลย
ทุกคนแก่หมดยกเว้นอากง
แบ็คอย่าไปอุ้มมันนะครับ
อากงกูไม่แก่คนเดียว
ป้าป๋าเทนเหรออันนี้ต้องเป็นทวดเทนนะทวดเทน
โหอีโคตรมาหาแก่
โตเป็นควายเดินเองไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอย่าด่าผู้หญิงดิวะ
กูด่ามึง
เสียงมันแล้วมันอยู่ไหนวะนะ เฉินมันอยู่ไหนอะ
พี่แพทมึงตามให้หน่อยได้ไหมถามว่าจะเข้ามาหรือยัง
น้านี่ก็ออกตัวตลอด
มันไม่ได้ออกตัวเฮียมันก็ต้องเป็นกลาง
เออใช่มันรับของไปเลย
มันก็ต้องแบบเรื่องนี้มันแบบไม่สมควรที่จะมาเกิดเรื่องอ่ะ แต่ก็เข้าใจมันสะสมก็มึงก็ต้องหน้าที่มึงก็ต้องช่วยคุยแล้ว
ใช่ใช่เรื่องแก๊งมันใส่ใจไปเลย
บอกว่าอีกประมาณ9 คิว
ครับมีใครเรียกเคสไหมครับ
เรื่องผู้หญิงมันละเอียดอ่อนนะครับ
ไม่คือแบบเขาสมอจอแจ๊ะไง
แต่ผมอยากแจ้เขานะครับ
มึงใส่กามนี่หว่า
อันนี้คือโอ้ยเกียร์แหมตั้งแต่สวยๆบอกว่ามีอยู่2-3 วันเนี่ยมึงนะ
รู้ได้ไง
เอาวันนั้นเปิดกระชับปองแล้วเขาบอกอะไร
เลิกชั่วด้วย
แรป
ครับเพื่อนครับผมครับเพื่อน
กล่องซ่อม
ครับ
โดยบางดิไม่เอาใครเลย ไม่เอากูด้วย
ครับบาง
ไม่ได้ถือมานะ
อันนี้ดีถือว่าช่างเลือก
ไม่เอามึงด้วย
ฮาเดส
ครับ
ถามมันเองดีกว่า
กล่องซ่อมไม่หน่อยดิกระจกกูแตก
ครับผม
อะไรนะ
เรากล่องซ่อมไม่หน่อยกระจกกูแตก
ใช่ครับผมเหรอ
เอา
ฮะเปล่า
สามอ่ะสามที่ครับ
กระจกแตก ให้ไปเอากล่องซ่อม
ผมยืนอยู่ตรง
ใช่
มี
ที่ไหน
ครับเสื้อสีดำ
สภา
โอเค
หนูไม่มีกุญแจ
อ้าวแล้วมีใครพกไหม
มี
ผมมีทั้งแดงทั้งทองเลยครับ
เอ้บังมานี่หน่อยบัง ชมพูขอซื้อต่อหน่อย500
ดูดิเรียกกูอีก
ป้าหนูไปส่งไอ้นี่หน่อยดิ
ส่งที่ไหน
น้องส้มให้
แล้วกระเป๋าอะไรเพื่อน
ปีกเหมือนชูการ์ไรเดอร์ด้วย
นี่สี
ไม่เป็นไรเจ๊อยู่นี่หว่า
คาราว
ปวดหัวเลยกู
ปีกมันเหมือนชูการ์ไรเดอร์
เอาไป ให้น้าเลย
ตื่นสวอดวีนี่ไงเสียบอดจะซ่อมให้
ฟังก่อนฟังก่อน
พี่เฉินพี่เฉิน
นี่หน่อย
พี่เฉิน
มานี่หน่อย
เขาจะขอพื้นที่เราข้างบนนะเราสเก็ตขอต่อยนะ
ได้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 
เอ้า
เอา
โทษพี่
แล้วมึงตีกูทำเฮียอะไรอ่ะ
ก็ผมคิดว่าไอ้ตีบ
มานี่เด้มานี่ก่อนเลย
ว่า
เงินแก๊งวันนี้มึงยังไม่จ่าย10,000
ได้
ไม่รู้อะไร
เยอะ
ก็ตีน
ถามมาดิวะ
ก็คุยดีว่าไปนอกเมืองตรงนี้มันนวง
ไปถามว่า
ไอเรือเบอร์เขามาดิ
ต้องเป็นไอรินคนเดียวหรือว่าคนอื่นด้วย
เอาไม่ให้เละเอาไม่ให้เละเอาไม่ให้เละ
สมศรีรู้จัก
85280 85280
เอาไม่ให้เละผมดุนหลังอยู่
เอาโทรศัพท์มาดิเลข52
เราเข้าไปรับสถานที่ไว้เหมือนเขาจะทำกิจกรรมกันเลยนี่
ไม่ต้องเสือกเรื่องเขาไม่ต้องเสือกเรื่องเขา
100,000เอามา
ไม่ต้องยุ่งเรื่องเขา
ได้100,000เอาไหม
ออกมาไม่ต้องยุ่งเรื่องเขา
ได้100,000เอาไหม
ไม่เอา278เรื่องของเขาอย่าไปยุ่งเขา
278
เขาจัดการเขาเอง
ไม่จริงๆต้องถามดิ
ถามได้ไหม
ไปถามเลยไปถามดู
ใช่ไหมคะ
เยอะมาก
มี
จ๋าว่าไง
เพราะตาก็ก่อแต่มันค่อยเก่งครับได้
เขาอยู่ลานสเก็ตข้างบนตรงนั้น
เอาไม่ให้เละเลยเอาไม่ให้เละเลยเดี๋ยวบอกแม่150,000ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเฉินใจเย็นนะ
เอาเหรอ
300,000 300,000
นี่แก๊งเวสลี่เหรอ
ไม่ครับ
ไม่ใช่แก๊ง
ไม่ครอบครัวมิเชลครับ
ป้าไม่ลงแข่ง
ไอรินออกมา
ยังไปขึ้นกับสภาเหรอครับ
ครอบครัวเยอะกว่าแก๊งกูอีก
ใช่ครับ
ว่าไง
นั่นดิ
ไอ้อัง
ใช่ค่ะหนูอยากดูค่ะ
ก็เลยว่าจะคุยว่าให้จบ story
พี่เฉิน
ทีเดียวไม่อยากมีปัญหา
พี่เฉิน
ไม่ไป
ไอ้หนุ่มมีอะไรกันนะฮัลโหล
อะไรครับนะ
มีอะไรกันนะ
แค่จะจบ story เฉยๆครับ
story อะไรกัน
ส่วนตัวครับนะ
สวัสดีพ่อสวัสดีป๊า
ใช่ครับส่วนตัว
อันนี้เป็นตำรวจเก่าหมดเลยเหรอ
ใช่ครับก็เลยว่าเลือกที่จะจบ story ตรงนี้เลยครับ
บอกแล้วไอ้สัตว์บอกแล้วใช่ไหมว่าให้กลับเข้ากรม
ไม่ลูกๆผมมันมีปัญหาผมเลยมาเคลียร์
ลูกเองอยู่เป็นตำรวจปะ
เป็นหมดครับ
เป็นหมดเลยเหรอ
ทุกคนครับยกเว้นผู้หญิง
ยกเว้นผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว
ตำรวจสู้ๆนะครับกับครอบครัว
สวัสดีครับ
พี่เกียร์
แขนซ้ายกับแขนขวาผมมายกพวกคุณได้ข้างละคน
ได้สิครับ
แน่นอน
สนใจไหม
นะ
ครับครับ
ว่าไงคะ
เดี๋ยวน้องขอแลกรถคืนนะครับ
ไม่
เอา
พี่อยากลูบหูหนูทั้งคู่มากเลยจ้า
เอ้ยรบกวนเก็บรถได้ไหมมันแหลกมันทำให้หน่วงนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เอาแข่งรถเหรอ
เอาไป
ไปดีกว่า
ไม่
เอาแล้วมันขึ้นไม่ได้
กำลังฟินเลยขายยากำลังฟิน
ขึ้นรถไม่ได้
ต้องคุยกับพี่ชม
เก็บรถให้หน่อยเก็บรถให้หน่อยเก็บรถให้หน่อย
เนี่ย
no
มันเป็นทรัพย์สินของน้อง
ไอชมมึงขอน้องมาเลย
มึงเอา GTB ไปแล้วไง
ก็ใช่ไงกูแลกกับน้องเขามึงก็จัดการเรื่องกับเขาเอง
แล้วมึงไม่ไป
ก็เดี๋ยวกูเดี๋ยวน้องมันให้ตอนจบแข่งไง
ไม่มัน GTB อยู่กับพี่เกียร์พี่ไปเอากับพี่เกียร์เพราะว่าเขาถือว่าเอาของให้น้องก็คือรถอะไรนะรถอันนั้นเขาอ่ะมันถือว่าแลกกัน เพราะว่าเงินที่ซื้อ GTB คันนั้นอะมันเป็นเงินส่วนกลางของสภา
ไม่รู้อ่ะ
มึงไม่ต้องพูด
ไม่ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ไม่คือมึงไม่อยู่ใช่ไหมกูคุยกับพี่กูว่ากูจะยืมทำงาน แต่ถ้ามึงไม่ให้ยืมก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่นแหละ
พี่เบคอนหมาไม้
เข้าใจแล้ว
อยากไปดูอ่ะ
อันนี้มึงคุยกันสองคนนะไม่เกี่ยวกูนะชม
เออ
เราไปลงหัวไปลง
แล้วถ้าไม่แล้วถ้าพี่เอาไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าสภาให้เงินแก๊งพี่2 ล้านเลยนะ ถ้าหนูเอารถทอร์มออะไรอะให้พี่ไปเพราะให้หนูมันก็ไม่เหลือรถอะไรเลยดังนั้นพี่ต้องไปคุยกับพี่เกียร์ว่าต้อง
ใช่เพราะว่า
ไม่ตอนแรกคือกูคุยกับพี่กูแล้วไงว่าจะเอามาให้กูอะ
GTB อะเหรอ
เออ
ก็ตอนแรกเขาก็มาบอกหนูว่าเขาให้พี่เกียร์เหมือนกันนะน่ะ
ไม่ตอนแรกเขาบอกจะให้แต่พี่
มันก็ ก็ให้
แต่พี่ก็เลยบอกว่าเอองั้นแลกแล้วกันขี้เกียจไอดี
มันก็ต้องไปขอเกียร์อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่า GTB เขาให้ พี่สุดท้ายแล้วโทริโมก็ต้องเอากลับคืนมาอยู่ดีปะถ้าเขาให้อ่ะเขาไม่ได้ให้แลกซะหน่อย
ว่ากูบอกให้กูมีลูก
น้าบอกว่าให้แลกกันให้แลกกันกับหนูไว้
นี่ไงมึงเอา32ไปแลกดิ
มีแค่สามแล้วใช่ปะ
ชม
ไม่กูรอถามพี่กูก็ได้ว่า
มีอาหารไหมขอซื้อต่อได้เปล่า
ถ้าไม่โอนก็ไม่โอน
มึงจัดการนะแล้วเดี๋ยว
เออ
ถ้าได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวซื้อต่อเขา
ถ้ามีอีกทางหนึ่งอ่ะก็เอา R32
รักกันได้ปะวะ เกย์กันปะวะกูถามจริง
เปล่ากูเฉิน
ไอ้สัตว์
พี่เกียวดีครับ
นี่แพท
สวัสดีครับ
นี่ปากดีเกินไปแล้วนะเว้ย
ตั้งแต่ที่มึงพูดอ่ะ
พี่
ก็มีคน inbox กูมาเต็มเลยว่ามึงใช้คออะไร
พี่เฉินเรา
ใช่มีแต่คนถามหนู
เราจะไปดูเขาต่อยกันไหม
เราไปดู
ดิไปดูดิดูดิ
คือมัน
เอ้ยนะดูผู้ชายต่อยกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปเสือกเรื่องน้ำต่อนะรออยู่แล้ว
ไหน
เขาจะชกกันแล้วเนี่ยตัวแสนนึง
ไม่ต่อย
ใคร
เขาบอกว่า training เก่าโอเคไหม
โหลมึงจะไปต่อยกับใครเนี่ยตำรวจ
อยากดู
อะไรนะ
มึงเป็นตำรวจเก่านะเว้ยมึงจะไปต่อยประชาชนทำไม
เอา
นี่ก็รถใครไป
โลหายตัวต้องเอามันดิ
นายบนรถเนี่ย
ไม่พอแล้วพวกมึงไม่ต้องพูดกลับเข้ากรมไปไป
ไม่ก็ให้มันเคลียร์เรื่องให้เสร็จมันจะได้ไม่มีค้างคาต่อกรมไง
เคลียร์เสร็จปุ๊บกลับเข้ากรมเลยนะวันนี้นะ
กลับเลยกลับเลยจะได้จบปงจบปูนได้สักที
ฟังตำรวจเก่าพวกกลัวอยู่ข้าง
ตำรวจเก่าคนนี้เขาชื่ออะไรนะตำรวจเก่าคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะครับคนที่มีปัญหา
เราชื่ออะไรนะครับไม่เรา
ผมชื่อบอมครับ
บอมอันนี้บอมเป็นตำรวจเก่าเหรอ
เป็นโอ้โหเป็นนานแล้วครับแล้วผมก็ไม่ได้เข้ามาเลย
อ๋อแล้วเพิ่งกลับมา
ใช่ครับเพราะผมติด story
ใช่ค่ะก็เป็นตำรวจเก่าเพราะว่าตอนที่เขา
หมายความว่านี่คือบอมมาเคลียร์เสร็จแล้วจะกลับตำรวจถูกไหม
อ๋อบอมที่รู้จักกับไอวี่เหรอ
ใช่ครับบอมเองบอมเล่นอยู่กับวี่แหละครับแต่ว่าอยู่คนละแก๊งวี่อยู่แก๊งหญิงล้วนผมอยู่แก๊งชาย
อ๋อไม่รู้จักเลยครับ
รู้สึกเหมือนมีหมอมายืนแอบฟัง
บอมไม่
แต่คือในตรงเนี้ยผมอยากให้ลูกๆมันจบอะครับเพราะว่ามันจะกลับตำรวจ
ดี เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
ไม่เดี๋ยวผมคิดดูว่าผมจะแต่งตัวเป็นไอรีนลงไปต่อยกับมันเนี่ย
กระทืบแม่งเลย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าไม่พวกเองไม่มีแก๊งพวกเองเสียเปรียบเต็มเลยแก๊งในสภาลุมกระทืบเองได้
ใช่นะ
สองคนที่มีหูส่งมาให้พี่เดี๋ยวพี่ช่วย
ฮะใครโอ้โห
หมายถึงผู้หญิงนะ
ก็ส่งสองมาแล้วเหลือหนึ่ง
ผู้หญิงนี้ไป
นะหนูก็
ผู้หญิงนี้ไป
เอาหนูไปปะ
เอาหอย
ไปไกลๆไปไกลๆเดี๋ยวหนังติดรถกูไป
เดี๋ยวโดนกับดักนะเดี๋ยวโดนกับดักนะ
อะไรหนูก็มีหู
แล้วก็ส่งจูดี้มาให้ผมด้วยนะครับ
อะอะไรนะคุณยา
สวยสวัสดีค่ะสวย
โอ้ยเมื่อกี้ผมพูดแล้วต่อยหน้า
อะไรนะฮัลโหลอะไรนะ
ไงสวยๆข้างหลังอ่ะ
ไม่อยู่4 วัน
5 นาทีเลยเมื่อกี้
มาไม่ยอม
ไม่ไงผมก็เป็นห่วง
เฮ้ยบางทีมาแล้วบางทีมาแล้ว
ไปเลยไปคุยเลย
จะเอ้ยมึงเดี๋ยวนี่นะไปที่แลนแดงเจอแลนแดงก่อน
มันยังไม่เคลียร์
ขอทีละเรื่องได้ไหมขอทีละเรื่องได้ไหมครับ
หนู
จะได้เสือก
เขาไปต่อยกันยังอ่ะเขาไปต่อยกันยังอ่ะ
ใช่ผมจะได้เสือกครบทุกเรื่อง
กำลังจะไป
กำลังจะไปแล้วครับ
กำลังจะไปครับ
อ๋อโอเค
ฮอตจริงๆนะช่วงนี้เราฮอตเนาะ
นะโอ้มานี่
ช่วงนี้สภาฮอตมาก
ช่วงนี้สภาฮอตจริงเหรอครับ
เขาไปต่อยกันแล้ว
กินอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวต่อย
จริงเหรอครับ
ต่อยกันไม่พอ
สภาฮอตจริงเหรอครับ
ต่อยกันไม่พอเดี๋ยวผู้หญิงก็ตบกันอีก
หนูขึ้น
บางทีมาแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าว
มีแล้วมีจะบินกี่โมงนี้
พี่ฉีไม่นั่งแล้วเหรอ
เนี่ยรอมันอยู่
วางมาม่าก่อน
อ่ะตามไปเลย
ครับพี่
ทำไมไม่ต่อย
ไม่ลานจอดรถคาสิโน
เยอะเกิน
อะไรล่ะ
ไปเลยไปเลยขับช้าขับช้าไปเลย
ระวังล่วง
ไม่ล่วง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 
เฮ้ยคือทำไมเล่า
ขึ้นรถผมได้นะครับ
ไปด้วยค่ะ
ได้ครับคุณชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อบีไง
อ๋อบีเหรอ
จำได้ไหม
จำได้สิครับที่เป็นแม่ของลอรีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ครับใช่ครับแม่โรลีนค่ะ
กับสแตมหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
สบายดีค่ะ <laughs> เหนื่อยเฮ้ยเอาแล้วทำไมเขามายืนกันตรงนี้
มันไอเนี่ยครับมันบั๊กนะครับ
เหนื่อยค่ะแต่ก็ไหวอยู่นะบีไหวใช่ค่ะบีไหวค่ะ
บีไหวใช่ไหม
บีไหวค่ะ
เบบี้ก็ไหวนะครับ
เราชื่อเบบี้หรอ
ใช่ครับ
โหน่ารักจังเลย
น่ารักจริงเหรอครับ
ใช่ครับน่ารักมากเลย
มั่นใจว่าน่ารัก
ทำไมอ่ะมั่นใจสิต้องมีไม่มั่นใจด้วยหรอ
ก็น่ารักจริงใช่ไหมครับ
เขาไปไหนกันแล้วอ่ะ
เขาบอกกะลาดไม่ใช่หรอไอ้กะลาดตรงเนี้ยคาสิโนอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
คุณก็ใช่นะครับ
ใช่เลย
ใช่แม่ของลูกเนี่ยครับ
ใช่ครับเป็นแม่ของโรลีกับสแตมครับ
จบ
เอาเหรอจบเลย
โอเค
อะไรนะ
อ้าว
พี่เฉิน
อันนี้วินเดียวเหรอครับ
พี่เฉินครับเขาตกรถน่ะผมเลยรับเขา
ไปคุยเขาก่อนไหม
เกลียดเสียงตอแหลมึงชิบหาย
อะไรนะครับ
เอาถนัดแบบ
คลาสสิกคืออะไรวะ
คลาสสิกคือต่อยไม่ใช้กระแตกครับ
ใช่ครับเราชนะเราไม่ได้
อ๋อแบบต่อยธรรมดาไม่ใช่ก่อแตกกันเลยเหรอ
เก่งมากเลยอะ
เพื่ออะไรอ่ะ
ขอ
อ๋อคลาสสิกคือต่อยแบบห้ามใช้ก่อแตก
ใช่ครับ
ไปดิไอรินไปพูดเลย
ไม่ฟังกูนะมันเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เยอะมึงก็จะว่าฝั่งเราไม่มีสิทธิ์ที่เลือกได้เยอะเพราะว่า
ไม่ก็ลองไปคุยดูก่อน
คุยแล้วกูขี้เกียจคุยกูรำคาญในพวกชั้นต่ำพวกนั้นอ่ะ
แพ้ไม่เป็นไรก็แค่นั้นแหละ
ความรักยืมจำตำแหน่งนะครับความรักยืมประจำตำแหน่ง
กูรอแล้วกูจะรอแล้วนะไอ้เหี้ยกูรำคาญแล้ว
บอมไม่ จริงว่ะพี่
เออไอ้บอมไม่เอาวะไอ้บอมแม่งสดไว้บอมเดินไปด่าแม่งเลยดิ
เอาพี่เดี๋ยวมีมากกว่านั้นเดี๋ยวจะเดือดมากกว่านั้นจะเดือดมากกว่านั้น
โอเคไอ้บอมมันเดือด
บอมมือเดินไปด่ามันเพื่อนมึง20,000เอา
เฮ้ย
ไปฟังเลย
เอาจริงนะ
อะไรระเบิด
เอาดิ
ไอ้บอมเบิร์กลับเมื่อกี้
ใจมึงไม่
กลับเมื่อกี้เตรียมปั๊ม AED ให้มึงนะเผื่อมึงล้มรอปั๊ม AED ให้มึงนะเมื่อกี้ถ้ามึงล้มปั๊ม AED ให้เลยนะให้เป็น killer อีก2 ป๋องให้มึงปั๊มเอามัน
มึงได้20,000เลยนะ
ไอรินไปดิ
20,000ไม่ได้
ผมขอพรจากอาเชนหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยอย่าเอาพรจากผมเลยเจ้าพรผมว่าตาย
ไม่พออย่างอื่น
อย่าเลยอย่าเอาพรเลยเอออย่าเอาพรเอาพรผมไปตายหา
แล้วมา
ทุกราย
ตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผมโดนตำรวจจับ
ก้มกราบแล้วล่าสุด
โดนหนักผมโดนหนักเลย
โดนหนักจริงเหรอครับ
หนักจริง230,000ไม่ต้องใช้เสียงหล่อ
จริงเหรอ
เฮ้ยถ้ากอแตกผมแพ้ชัวร์ผมบอกกันเลย
ไอ้บอมมึงอย่าใช้เสียงหล่อดิ
โอ้โห นั่นแต่แบบไม่ต้องหนอบไม่ต้องนอนเลย
3 ใน 5ก็ได้ค่ะ
14 ชั่วโมงเลย
มึงสองคนไปคุยกันอื่นไป มึงสองคนไปคุยกันอื่นไปฟังแล้วรำคาญหูชิบหาย
ดิ้นพี่หูดิ้นไหมถามจริง
ไอ้คนเซิร์ฟต่อยกันทั้งวันมึงก็พูดกันได้ด้วยอย่างเงี้ย
ไม่คือเอาง่ายๆ status ผมตั้งว่าวัยรุ่น boxing อ่ะ
เดี๋ยวกูอมไมค์พูดแม่งเลย
ลองอมพูดหน่อยได้ไหม
เฮียลองพูดแบบนี้ได้ไหมแบบ ทำอะไรครับสุดสวยอ่ะ
สวัสดีครับสุดสวยทำอะไรครับ
ไม่ได้ขอเก็บเสียงหล่อไว้โยกกับคนที่ใช่
แตกนะ
สวยทำอะไร
เสียงแตกเลย
เอาฝั่งนู้นมาคุยใช่ไหมเราไปเรียกฝั่งนู้นมาคุยหน่อยดิ
ไปนะไม่กอแตกใช่ไหม
นี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
คุยกับเขาเลยเนี่ยคุยกับเขา
เต็มเลย
เป็นไงปรับความเข้าใจ
แล้วคุยกับน้าหรือยังครับ
ขอโทษค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแรป
ขออภัยเป็นอย่างสูง
แต่ต้องบวกเพิ่มไปเลยนะ
ว่าพอหนูพอคุยกับเบียร์เสร็จใช่ไหม ก็มันมีปัญหาส่งแก๊ง
เรื่องมาพอดี
ด้วยใช่ครับหนูก็เลยซัพพอร์ตไปแต่แป๊บนึงนะ
เขาจะคุยอะไรไม่รู้เนี่ย ก็คือบทสรุปคือรอบเดียวจบถูกไหม
ไม่ผมกำลังจะคุยขอสามไอเนี้ย3 ใน 5
น้องผมโอเคครับ
โอเคครับเพราะว่ามันจะได้แบบวินเดียวมันไม่รู้ผลอะไรอะเข้าใจไหม
โอเคครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
มาได้ยินหนูไหม
ได้ยิน
3 ใน 5นี่คือเล่นได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ หรือว่าเกาะแตก
อย่าไม่เอาจะให้จบ story กันเถอะอาเฉิน
อะไรคือ
อะไรนะครับ มันมาเอาง่าย
คือถ้าเกิดว่าจะเป็น3 ใน 5
มันเป็นชื่อกัน
3 ใน 5
เป็นชื่อการต่อยอะค่ะมา
เพราะว่าคลาสสิกมัน
ใช่ครับผมก็กำลัง
มันต้องรอหมอ
ต้องไปเรียนรู้เหมือนกันฮะ
คือตรงๆนะ
อะไรคือหัวแตก
มาสอนค่ะด้วยมันจะเด้งๆอะค่ะมา
อ๋อมันเด้งยังไงเหรอครับหนูไหนสอน
ไม่รู้อะ
จะรู้ผลมากกว่า
อะไรนะ
หนูไม่รู้ว่าหนูได้ยินเขาพูดไหม
ถ้าหนูเป็นแล้วหนูสอนพี่ด้วยนะ
ไม่เพราะว่าเขา
ได้ค่ะน่าจะไม่เป็นอีกแล้ว
ไอ้บิลลี่จะให้เขาทีเดียว
เขาสั่งกันแล้วนะเขาสั่งกันแล้วนะ
เริ่มเหรอ
อยากเริ่มเฟส 2
ผมก็ไม่รู้กันเนี่ยผมก็คุยอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไงนะ
อ้าวเฮียแม่งสั่งแล้ววะ
ทุกคนไหวแล้ว
ไม่ต่อแต่คลาสสิกเหรอเรียก
คลาสสิกครับผมให้เล่นคลาสสิกเพราะว่ามันคลาสสิกคือดูส ต่อยกับตัวเองด้วย
มาแทงไม่แทงไม่
เพราะลูกผมก็รู้ผมรู้อยู่ลูกผมไม่ค่อยเก่งแต่ผมอยากให้มันรู้ว่าบทเรียนของมันเสียแสนนึงเพราะใคร
เนี่ยเปิดโต๊ะได้ปะ
มามีมั่นคง
เอาเลยเอาเลย
นี่ตาโน
เฮ้ยโทนี่เมื่อกี้ใครเปิดอ่ะ
นี่อีกคนนึง
โทนี่เหรอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนนะครับ
พี่สาวชื่ออะไรคะ
อะไรนะคะ
พี่สาวชื่ออะไร
ชื่อจริงๆ
อีกฝั่งหนึ่งใครอ่ะ
เป็นหลานเปล่า
ไม่
หอยเป็นอะไรเนี่ย
หลาน
เอานี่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 
ใช่
ไอ้เกียร์มาเนี่ยดิ
คนเดียวเหรอ
แล้วพี่อยากรู้ว่าไอ้คลาสสิกที่ว่านี่คือเกียร์มานี่มานี่ ไม่คือคลาสสิกที่ว่าอย่างนี้คือสมมติแล้วถ้าเกิดเวลาโดนต่อยรัวๆอย่างเงี้ยมันจะแก้ไงอะก็ต้องหลังอ่อนอย่างเดียวหรอ
สามเหลี่ยมหลังอ่อน
สามเหลี่ยมหลังอ่อนคือเหี้ยอะไรวะอะไรคือสามเหลี่ยมหลังอ่อนไว้สัตว์
สามเหลี่ยมหลังอ่อน
ก็คือเวลาตัวพี่เซพี่แค่ปล่อย
แล้วก็
ไปหมด
ไม่มันใช้ได้หลายอย่างเลยมันใช้หมัดสั้นก็ได้ใช้หมัดพุ่งได้เหมือนกัน
คือเหี้ยอะไรวะ
ไม่ต้องสนหรอกพี่เราหมัดเหล็กอยู่แล้ว
กูงงแค่ว่าเขาบอกว่ากอแตกมันง่ายไปมันง่ายเว้ยกูมันไม่ได้ง่าย
ไม่หรอกเขาคงแบบว่าอย่าแบบวัด step กันไปเลยแกแบบไม่ต้องมานั่งแก้เหี้ยอะไรกันแล้ว
ไอ้เหี้ยเวลลี่โคตรใจแม่งปั๊มAED ให้ด้วยเผื่อให้ painkiller ด้วยดูทรงละ
เออให้ painkiller ด้วย
แสดงว่าหมันจริงโหแสนหนึ่งเป็นพี่ก็ให้
เออก็จริง
ไอ้เหี้ยแสนหนึ่งมั่นใจว่ามึงชนะว่าอยู่แล้ว
กิน painkiller ให้ชัวร์
คือมันบอกว่าก่อแตกง่ายจัดอะต่อยให้ชนะกูดิบอกง่ายอะ
ไม่หมายถึงว่าพี่ไม่ที่พี่ได้ยินมาคือที่เขายอมคัดต่อยไอ้บอกที่คลาสสิกเหี้ยเนี่ยเพราะว่าเขาบอกฝั่งเขาเองใช้ก่อแตกไม่คล่องแค่นั้นแหละ
คลาสสิกก็คือแบบว่า no ก่อแตก
ก็ no ก่อแตกก็ต่อย
พยายามไม่กดก่อแตก
ก่อแตกเล่นกันยากกว่าคลาสสิก
ถ้าสมมติถ้าพูดบอกว่าอยู่ดีก่อแตกแบบว่าอยู่ดีก่อแตกออกอะทำไง
ก็ถือว่าฟาวอะ
เอาแล้วเอานะ
ก็ใช้กันเนี่ย
ไปดู
เชื่อกูมั่นใจได้ไงว่าก่อแตกมันง่ายวะ
ก็จะฝึกกันได้เหรอ แล้วไหนจะแก้อีกอ่ะ
ถูก
ปวดหัวจะตายอ่ะ
2 วันแล้วเนี่ย
เออมั่นใจ
เขียว
3 4แล้ว
เสื้อเขียว
ร้อยยาวเลย
ใช่เสื้อเขียว
พี่คะส่งเงินมาหน่อยค่ะมาอยากได้เงิน
บ่อยจัดเลย
บวก5แล้วอ้าวคืนโอ้กลับมาเข้ากัน
สามเหลี่ยมคืนว่าเกมเมื่อกี้เนี่ยใช่ปะ
สามเหลี่ยมคืนเหี้ยอะไรวะ
สามเหลี่ยมคืนมา
โทนี่ทันปะ
ทำไมอ่ะพี่ชาย
พูดไป gameplay เลยสัตว์
ทัน
เขียว
ไม่มี R1O เหรอ
โอ้โหโอเคครับ
หนูกลับก็ได้
สองแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันเงินแสนหนึ่งพวกมึงฟาร์มมาได้อยู่แล้วกูไม่ฟาร์มดีจริงๆ
ป้าเอาไม่ได้ป้าจะเทลูก
กูจะ
นี้ไม่ได้
คิวทีแล้วไม่บ่ายคาบุย
พี่เจอมีด
ป้าเฮ้ย
ไ
อเล็กกับไอเล็ก
ไม่ได้เงียนเหมือนเรา
คุณตาไอเล็กกลับไปอยู่อีทด้วย
อ่ะคือเลสจะกลับมาอยู่อีทหรอ
แม่เลสมีไวอยู่เลสก็อยู่วีอ่ะ
เราอยากกลับไปเล่นเลย
ส่งลูกมาสิครับแสนหนึ่งไม่ใช่ปัญหาเลย
อ๋อ
ได้สม
ขายลูกเพื่อแสนหนึ่งป้า
สมจะไปไหมลูกอ่ะ
ป้าจะส่งหนูเหรอไม่ได้
โทษ
คือไม่ส่งใครนะส่ง
หล่อแต่โอนไวนะ
ส่งใครไม่ส่งส่งคนสู้มือไม่ได้ เอ้ย
ไม่หล่อนะแต่โอนไวนะบอก
พี่ผมไม่หล่อแต่เอาเงินแก๊งไปจ่ายให้นะครับ
ผม
เล็งปืนแล้วแหละ
เล็งทำไม
ผมไม่ทำอะไรเลยแต่ว่ายังไงผมเอาเงินแก๊งมาเปย์หนูได้ทุกวันนะ
นี่อะไรครับ
เงินแก๊งมีหลักล้านก็น่าจะเหลือแสนน่ะงง
ป้าส่งใครไม่ส่งส่งหนูไม่ได้นะ
นี่ครับ2,000
เสียก็คือเสียนะ
สู้ๆเว้ย
วาวคู่ดูทรง
เอาวันเลิกฝั่งนู้นนะฝั่งดำนะ
ใช่ครับ
ไม่ไอลีนามันไม่อ่อนมันไม่ค่อยได้ต่อยอ่ะมันฟาร์มอ่ะไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไร
มันติดไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน
ไม่เป็นไรเต็มที่แค่นั้น
กูวัยรุ่น boxing มา1,000 ชั่วโมงแล้วกูเฉย
แก้เดี๋ยวบอมขอแก้ได้ขอ
เอาดิเอาดิเอาดิไอริน
จะขอแก้จริงเหรอบ
อมขอแก้แก้เปล่าไม่มันมือเปล่าเดี๋ยวมันชกมันไม่ได้ก่อแตกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับแต่คือผมนัดเขาว่านี่
พนันเขาเล่นกันฝั่งชนะเท่านั้น
นำเยอะ
คือฝั่งผมคือยังไงฝั่งผมชนะก็คือมันก็ไม่ได้อะไรครับ ก็เลยคือยอมเสียดีกว่าก็ลูกผม
อ๋อให้มันจบๆไป
ใช่ลูกจะกลับตำรวจด้วย
โอเค
เขาเป็นห่วงลูก
โอเคเท่านั้นแหละกูรู้เรื่องแล้ว
เออสมศรี
เอาลูกๆมาฝากผมครับ
กูรู้เรื่อง
เอาลูกๆมาฝากผม
ฝากแล้วนี่คือมันจะดีขึ้นใช่ไหม
เกียร์
จะปั๊มไหม
มาถึงลูกผู้ชายผู้หญิง
ไอ้เกียร์มานี่มานี่มานี่
ไม่ครบไม่ใช่เหรอ
อะไร
เอาดิเขาบอกว่าวัยรุ่น boxing 1,000 ชั่วโมง
เอาดิกูได้หมด
ดิเอาดิเอาดิเอาดิ100,000เอาดิ
ยังไง
ไปกด
เลยรันวงการเลย
ไม่ ไปกดเงินก่อนนะ
เดี๋ยวส่งสีแบบสีก็ได้มา
ว่าไงเจ๊
จบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอยากให้จบตรงนี้ก็คือจบเลยผมไม่อยากมีปัญหามากกว่านี้แล้ว
ดีละโอเคน้องเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
พี่ชายแชมป์สนามนี้คือแชมป์
พี่ตามไปล็อกหรือไป
ไม่แน่ใจอะครับ
จะแฝดปะ
เราไป
แล้วตอนนี้เหลืออีกกี่สนาม
จบแล้ว
ไม่รู้ไม่คือ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวทันนะหนูจะดูไหม
ไม่ไอเลสไม่เดี๋ยวตาไม่คือเดี๋ยวตาต้องไปซ้อมที่เวล
ป้า
อ๋อ
เออ
ป้าดูได้
ทีมหญิงว่า
ดูได้ทำไมไม่ได้มีปัญหาเลยดิ
อะไรนะ
ดูได้สิคะหนู
ลูกกูเกียร์
สวัสดีครับ
ขึ้นรถเฟิร์งมาหนูไปเอารถมาไป
ไอตี
อยากมีเวต่อย1-1แล้วได้100,000บ้าง
ไอตีเองว่าเองไหวปะวะเองไปท้าเขา100,000กลับดิเองหัวหน้าแก๊งเลวิสนะเองจะมาอะไรไม่ได้นะ
ไปแล้วเหรอ
ผมไหวครับ
เองไหวเปล่าเดี๋ยวเราเอง
ผมได้อยู่นะครับ
มันเขี้ยว
หนูจะไปทำ
ไม่แต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะเรามันเสียเปรียบเลยเว้ยเรื่องค่ารักษาเรื่องอะไรอย่างอ่ะฝั่งเราเกินยี่อยู่แล้วอ่ะตรงเนี้ยถ้าเล่นกับเขาเขาก็ไม่ไหวหรอกเพราะแต่ละคนก็ต่อยตึงอ่ะที่กลัวมา
เชี่ยมันโหดจะไว้สัตว์
รอให้เกียว
เจอกัน
โอเคน้องชายสู้ๆครับ
เจอกัน
ครับเจอกันครับ
บอมครับอันนี้ไปกดตังค์
พี่กูไปไหนวะ
ครับผม
ครับ
ใช่ต้องขอโทษครับต้องขอโทษครับ
ได้มา100,000ต่อยกินตังค์กับผม100,000ไหมครับ
โอ้ไม่เอาน้องยังแพ้เลยกับพี่เกียร์
พี่เปรมไปหลอดตรงไหนพี่
ลุงวางเลยก็ได้ขอบคุณครับ
ไปเลยก็ได้
ปล่อยไม่ลง
โอเคครับผมรอตู้นะ
เกียร์เหรอ
ใช่กับพี่
ไปไหน
5 วินแสน5 วินแสนหนึ่งเอาไหม
ไม่อันนี้มันเป็นพี่น้องต่อยนะไม่ได้ต่อย
ได้ไหม
โนน้องไม่มีตังค์
ไปด้วยได้ไหม
เนี่ยได้มา100,000ต่อยกับพี่ไหม5 วินแสน
เก็บไว้ให้พี่
แล้วจุดเนี้ยกูเดินมาเงี้ย
ให้กอดแตกด้วยให้กอดแตกด้วย
อ๋อ
ป้าพาน้องไปเปลี่ยนชุด
กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า
จบ
166ครับ166